ครับเดี๋ยวจะพาไปดูตู้ตู้สูงของบ้านหลังนี้นะครับ เป็น ตู้โชว์ที่สูง ติดชนเพดานเลยก็คือสองเมตรหกสิบ วันนี้ผมจะแบ่งเป็นสองตอน ส่วนตอนบนส่วนแรกก็จะเป็นพวกบาน บานกระจกกรอบไม้นะครับ เป็นตู้ไม้สัก ไม้อัดสัก อ่าเป็นบานบานกระ ตัวนี้จะมีบานพับถ้วย ติดตั้งไว้สามจุดบนกลางและล่าง พอถัดลงมาก็จะเป็นบานทึบ บานทึบนะครับ ภายในแต่ละภายในช่องนี้ก็จะมีชั้นเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งชั้น ส่วนชั้นด้านบนนี้จะเป็นชั้นกระจกสี่ชั้น อันนี้ก็ยาวตลอดแนวเลย ทั้งหมดก็รวมสี่เมตร คราวนี้มามาถึงจุด จุดอ่าจุดปลายของตู้นี้เป็นจุดไฮไลท์ เป็นช่องช่องนี้เป็นช่องพิเศษหน่อย ก็คือจะผิดกับตู้ทั่วไป เพราะเนื่องจากตู้ใบนี้จะชนกับ กำแพง ซึ่งกำแพงบ้านด้านนี้เป็นกระจก เป็นกระจกส่องเข้ามาในบ้าน ก็เลยต้องเจาะ เจาะบานข้างตู้ ปกติเราจะทำทึบ จริงๆแล้วเราทำทึบไปแล้ว แล้วเจ้าของก็คือต้องการให้เจาะออก ให้ให้คนที่ยืนอยู่ข้างนอกเนี่ย มองเข้ามาเห็นของโชว์ได้ เราก็จะเจาะออกไปนะครับ เจาะออกไปก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ แล้วเดี๋ยวตรงนี้จะมีมีชั้นชั้นกระจกให้วางของโชว์ ของมีค่าก็จะอยู่บริเวณนี้ เวลาโจรมาจากด้านนอกก็จะมองเห็นของมีค่าเลย ก็คือทุบกระจกไปนี่เลย บานเดียวบานเล็ก ไม่ต้องไม่ไม่ต้องไปทุบกระจกประตูนี้ อันนี้อันนี้บานใหญ่อาจจะ เจ้าของเดี๋ยวจะเสียตังค์มาก เพราะว่าบานใหญ่ ก็เลยเห็นใจโจรอ่านะครับเอาเอาบานนี้พอ แล้วก็หยิบออกไปเลยหยิบออกไปอ่าไปไหนก็ไปนะครับอ่าเดี๋ยวผมซูมให้ดูมุมสูง อ่ามุมเต็มเต็มใบเลย นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นมีตีนตู้ ตีนตู้สิบเซน ถ้าถ้าไม่เข้าใจเรื่องตีนตู้นี่ถามพี่เบิร์ด ที โอ เอ ได้ครับเนี่ยครับ อ่าแล้วเราก็ ขึ้นไปถึงด้านบนก็จะเป็นคอตู้ ตอนนี้ช่างช่างยังไม่ได้ปิดเพราะเดี๋ยวจะมีต้องมีการร้อยสายไฟตู้ก็เลยยังไม่ได้ติดตั้งเป็น ถาวรแน่นอนคือให้ขยับได้ ข้างบนก็เป็นคอตู้ เดี๋ยวผมจะไปพาไปดูคอตู้ครัว อ่า นี่ก็เป็นบันไดครับ ต่อมาเรื่อยๆ ตอนนี้ปีใหม่ครับช่วงปีใหม่ ช่างก็กลับบ้านกันไปหมด เหลือ หัวหน้าช่างอยู่คนเดียว อ่าพี่ภาพครับ นี่เป็นหัวหน้าช่างอยู่คนเดียวอ่าพี่ภาพทักทายทักทายหน่อยครับ สวัสดีหน่อยครับ สวัสดีครับอ่านี่ครับพี่ภาพก็นั่งทำงานอยู่คนเดียวครับ คือแกก็รับผิดชอบงานในในงานงานตัวนี้เป็นตัวหลักของของบ้านหลังนี้เลยก็ว่าได้เลยครับ อ่าก็ถัดมานี้ก็เป็นตู้ครัวที่พี่ภาพเขาบิ้วไว้ จะมีข้างบนเป็นตัว L อ่าข้างล่างก็เป็นตัว L รับ รับกับข้างบน ส่วนด้านข้างนี่ก็จะเป็นตู้ วางไมโครเวฟเป็นตู้สูงใบหนึ่ง อันนั้นเป็นคอตู้คอตู้ที่ผมพูดถึง นี่ครับ ก็จะยาวตลอดชนเพดานหมด ส่วนบานบานตรงนี้จะมีจะเป็นการทำสลับก็คือบานทึบบานบานกระจกฝ้า แล้วก็บานทึบบานกระจกฝ้าสลับกันไป ตอนนี้พี่ภาพยังยังไม่ได้ทำทำบานคิดว่า คงจะเป็นหลังปีใหม่ คงจะเริ่มติดตั้งบานได้ ส่วนข้างล่างที่ผมอยากแนะนำอย่างหนึ่งก็คือเวลาเวลาที่เราจะทำตู้ครัวด้านล่างนะครับ มันจะมีส่วนหนึ่งที่เป็นวางเตาแก๊สก็คือส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้จะวางเตาแก๊ส พื้นเนี่ย ไม่ต้องไปทำพื้นไม้ ไม่ต้องไปทำพื้นไม้แบบพวกนี้ เพราะเดี๋ยวเตาแก๊สเราจะต้องวางบนไม้เดี๋ยวมันจะ เสียหายได้ง่าย เพราะไงมันต้องมีโอกาสอยู่แล้วครับ ดึงเข้าดึงออก เรา ไม่ต้องทำพื้นเลย ใช้พื้น อันนี้พอดีช่างเขาปิดกระดาษหนังสือพิมพ์เพื่อที่จะทำสี คือใช้พื้นพื้นปูนเลย พื้นปูนของบ้านตัวบ้านเลยครับ และอีกอย่างหนึ่งความสูงของถังเนี่ย ก็จะได้ไม่ชนด้วย อ่า จะได้ไม่ชนข้างบนด้วย ครับ แต่แต่จำเป็นต้องมีลักษณะคล้ายๆธรณีตัวนี้กั้นเพื่อให้ ให้มองแล้วเหมือนกันเหมือนตู้ตู้เหมือนกันมีตีนตู้ครับพูดง่ายๆครับ เดี๋ยวตัวนี้ก็จะมีบานบานปิดไป ส่วนที่เป็นเตาแก๊ส เดี๋ยวคราวหน้าผมจะ มีมีเพื่อนๆพี่น้องหลายท่านถามมาเกี่ยวกับเรื่องรางรางสองตอน เดี๋ยวคราวหน้าผมจะทำวิธีลงให้ดูในในบอร์ดใน Facebook แล้วกันครับ เกี่ยวกับรางลิ้นชักสองตอน จริงแล้วตัวนี้อ่า ถ้าถ้าพูดถึงมันก็ การความแข็งแรงเนี่ยจะจะมีมีดีกว่าพวกรางรางปกติทั่วไป แต่การทำงานก็จะค่อนข้างซับซ้อนกว่านิดหน่อย แต่หลักโดยพื้นฐานจริงๆแล้วคือเหมือนกันการเลื่อนเข้าเลื่อนออกจะรู้สึกว่านิ่มเพราะว่ามันเป็นระบบ ลูกปืนเห็นไหมครับลูกปืนเล็กๆๆๆๆเนี่ย เวลาเลื่อนเข้าเลื่อนออกจะไม่มีเสียงดัง อันนี้จะเป็นทับขอบ เป็นลิ้นชักทับขอบเราก็จะทำตัวรางเนี่ยชนขอบเลย อืม ตัวนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคราวหน้าค่อยค่อยพูดถึงกันเรื่องราง นะครับ อ่า โอเคนะครับเดี๋ยว มีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้เพื่อนๆชมอีกแล้วกันครับ